สุดท้ายแล้วเราอยากมั่งคั่งในทุกด้าน จริงไหม จริงพิมพ์จริงค่ะ ทำไมแม่ไม่มาแล้วแบบบอกเลยโชว์โชว์โชว์หายใจอย่างนี้นะเดี๋ยวดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยนะ ไม่มีประโยชน์ค่ะ ถ้าเราไม่ยอมรับ ว่าเราอะอยากได้แบบไหนไม่มีประโยชน์ที่เราจะเรียนรู้ how to ไปเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าได้แล้วจะไปทำไมเหมือนเหมือนเหมือนคนที่อยากมีเงินสิบล้านแม่ถามว่ามีสิบล้านแล้ว มีสิบล้านแล้วเอาไปทำอะไร บางคนตอบไม่ได้นะ ตอนมีสิบล้านแล้วอยู่กับใคร ไม่มีคำตอบตอนมีสิบล้านแล้วอยู่ตรงไหนไม่มีคำตอบตอนมีสิบล้านแล้วกำลังทำอะไรไม่มีคำตอบ เห็นไหมแล้วมันจะดึงดูดได้ยังไงอะเพราะเราไม่เคยพาจิตเนี่ย ไปตรงนั้นก่อน นี่สายของแม่เป็นสายดึงดูดไม่ใช่สายไล่ล่า ถ้าใครกำลังทำธุรกิจแบบไล่ล่าอยู่ ถ้าใครกำลัง ใช้ชีวิตแบบไล่ล่าอยู่ ไล่ล่าคืออะไร ต้องออกต้องออกออกไปหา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  แม่ว่าเป็นสายดึงดูดไม่ใช่สายไล่ล่าขายของก็ขายแบบดึงดูดไม่ขายแบบไล่ล่าการลงมือทำก็ลงมือทำแบบดึงดูดตั้งจิตก่อนเสมอไม่ไล่ล่า ดังนั้นวันนี้ให้เรารู้ตรงกันก่อนว่า เฮ้ย มันมีศาสตร์วิชาที่เรียกว่าแค่หายใจก็รวยแล้วถ้าเราอะฟังชุดข้อมูลนี้ปุ๊บ เฮ้ยแค่หายใจก็ดึงดูดความมั่งคั่งแล้วเหรอ ถามจิตหน่อยถามตัวเองอีกครั้งรับไหม เอาไหม รับไหม แค่หายใจก็รวยแล้ว เฮ้ย อยากรู้อะ แต่รู้ไปเฉยๆก็จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่แบบเฮ้ย จริงปะเนี่ย เอาสิครับ ก็เอาสิครับก็รับนะแม่นะ รับนะหนูรับนะ เฮ้ยถ้ามันมีอย่างนั้นหนูรับเลยนะแม่แล้วหนูจะไปลงมือทำ ไม่สงสัยหนูหนูบอกเลยถ้าหนูแค่หายใจหนูก็ดึงดูดความมั่งคั่งแล้วหนูจะไปหายใจแบบนี้ทุกวันนะแม่ แล้วมันมีศาสตร์นี้จริงๆจริงๆมันมีชื่อศาสตร์ของมันด้วยแต่แม่ไม่ได้สอนเรื่องนี้โดยตรงแต่แม่ขออนุญาตนะคะเอามาสอนเป็นภาษาทั่วไปโดยที่ไม่ใช้คำศัพท์พิเศษ มันมีคำศัพท์พิเศษค่ะมันมีชื่อศาสตร์ของมันด้วยแค่หายใจก็ดึงดูดความร่ำรวยแล้วเรามาตั้งต้นลมหายใจห้านาทีแรกของวันนี้ แล้วให้หนูเอาวิชานี้ไปใช้ตลอดชีวิตนี้ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของศาสตร์ ความมั่งคั่งร่ำรวยมันไม่ใช่ทั้งหมดแต่อย่างน้อย ดีที่สุดก็เราก็อย่างน้อยเราก็ได้ทำสักอย่างก่อน โอเคไหมดูนะ เวลาเราหายใจ อย่างที่หนึ่งค่ะหายใจลึกลึกยาวยาว ลูกรู้ไหมศาสตร์เนี้ย การหายใจลึกลึกยาวๆเนี่ย นอกจากจะดึงดูดความร่ำรวยมั่งคั่งแล้วยังอายุไขยืนยาวด้วย ถ้าว่าด้วยศาสตร์ของวิทยาศาสตร์อ่ะ การหายใจลึกๆยาวๆมันคือการที่ เมื่อเราหายใจแบบสุดปอดเต็มปอดมันก็คือเราก็ได้รับพลังงานอย่างมหาศาล ซึ่งเงินพลังเงินคือพลังงานบ้านรถที่ดินทุกอย่างที่จับต้องได้ของมีค่าทั้งหมดคือพลังงาน เมื่อเอาทั้งหมดเนี่ยไปเผาจะเหลือเป็น เพียงพลังงานเท่านั้น สิ่งที่เราเห็นจับต้องได้ทั้งหมดเบื้องในเบื้องลึกที่เราใช้ตาเปล่ามองไม่เห็นใช้ตาเนื้อมองไม่เห็นเนี่ย ข้างในของเขาคือพลังงาน รวมถึงตัวเราดังนั้นทุกอย่างซิงโครไนซ์กันด้วยพลังงานทุกอย่างเชื่อมจูนกัน จูนกันด้วยพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราวันนี้เป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยได้อะ เราก็ต้องดึงดูดไปที่พลังงานของเงินเลย โอเคไหมเฮ้ยเกิดมาในชีวิตเพิ่งได้มาฟังเนี่ยว่าต้องหายใจลึกๆยาวๆลูกลองดูนะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆหายใจออกทางปากยาวๆสามรอบลมหายใจ แต่ตอนหลังจากนั้นพอมันเริ่มผ่อนคลายแล้วอะเราค่อยหายใจลึกๆเข้ายาวๆออกยาวๆผ่านจมูกนี่แหละ ลูกลองดูนะสามครั้งนะ ใครบ้างที่ได้รับถึง ความรู้สึก เบาโปร่งโล่งสบาย ใครรู้สึกบ้างเบาโปร่งโล่งสบายรู้สึกพิมพ์รู้สึกค่ะ